สวัสดีค่ะนี่นะคะจากช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะวันนี้เราออกเดินทางจากบ้านตอนเจ็ดโมงเช้าเราจะเดินทางจากเชียงตุงไปท่าขี้เหล็กแม่สายกันค่ะเราเปลี่ยน plan นะคะพาคุณยายไปล่องแพเปียกที่แม่สวยกันดีกว่าค่ะก็ไปเล่นน้ำที่เมืองไทยเหมือนกันเนาะแต่คุณยายบอกไม่ไปสิบสี่ สิบห้า สิบหกเพราะต้องทำบุญสงกรานต์ที่เชียงตุงเนาะก็เลยเลือกไปวันนี้แทนค่ะ
หาเฮงเนาะ อันนี้ที่แท้ๆเลยเลย
เออ
เออ
เออเนาะนี่อันไหนอันไหน สองแอปหาเหงเอาแล้วเถอะ เออ เออ อันนั้นทางดี เอาคว้าสตรอเบอรี่มาซาชินปูเลยตาไปซาชินเนี่ย
ที่ตะกูเนาะ
ระหว่างทางก็เห็นเขาขายสตรอเบอรี่กับไออะไรเหลืองๆเนี่ยค่ะที่เชียงตุงจะเรียกว่าหมักฮู้ก้นไก่นะคะ <laughs> แล้วคุณยายอยากกินเพราะมันหากินยากมากส่วนสตรอเบอรี่นี่ที่ไหนๆก็มีเนาะและดันมีแค่เจ้านี้เจ้าเดียวนะคะสองกล่อง ห้าพัน จัตก็ถือว่าถูกมากถูกกว่าที่ในตัวเมืองเชียงตุงเขาขายอีกนะคะก็ประมาณสองกล่องห้าสิบกว่าบาทค่ะคุณยายบอกว่าเป็นของกินของคนเฒ่าคนแก่มาล้างน้ำแล้วก็คลุกน้ำตาลบอกว่าอร่อยมากค่ะพอมาถึงท่าเรือนะคะเราก็เห็นรถข้างหน้าจอดแล้วคนก็ลงจากรถแล้วเดินมากันเยอะมากตอนแรกก็งงว่าเอ๊ะเขาตรวจกันข้างหน้านี้หรอเนาะเพราะอะไรก็คือช่วงนี้จะค่อนข้างตรวจเข้มมากแล้ววันที่เราเดินทางเนี่ยเป็นวันที่ห้าแล้ววันที่หกเนี่ยก็จะเป็นวันส่งสังขารของพระครูบาแสงด้าค่ะแต่พอถามข้างหน้าเนาะเขาบอกว่าสะพานท่าเรือเสีย ก็คือเหมือนมันร้าวนะคะรถคันใหญ่ที่แบบน้ำหนักเกินอะไรเงี้ยมันจะเขาจะห้ามขับข้ามไปเนาะก็ต้องจอดแล้วก็ให้ผู้โดยสารผู้โดยสารนะคะลงเดินมาก่อนส่วนรถคันเล็กไม่เป็นไรเราสามารถไปได้เนี่ยค่ะเขากำลังซ่อมสะพานอยู่นะคะสะพานเก่าก็เสียหายไปช่วงเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วแล้วตอนแผ่นดินไหว นะคะแล้วเขาก็มาซ่อมสะพานใหม่แต่มันมีรอยร้าวเขาก็ถ่ายลงเน็ตกันนะคะก็เลยทำให้เขากลับมาซ่อมอีกนะอันนี้ก็กำลังซ่อมอยู่เราก็ขับไปช้าๆได้ค่ะนี่แม่น้ำท่าเรือ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะจำชื่อแม่น้ำไม่ได้แม่น้ำผ่านตัวเมืองท่าเรือนี่ก็เลยเรียกว่าแม่น้ำท่าเรือนั่นเองค่ะ <laughs> วันที่เราออกมาวันที่ห้าเมษายนเนี่ยค่ะรถยนต์เยอะมากเลยรถไม่ขาดสายเลยไปมาเยอะมากเนื่องจากว่าวันที่หกเนี่ยจะเป็นวันส่งสังขารพระครูบาแสงด้าผู้คนจากเมืองเชียงตุงเมืองยองเมืองต่างๆเนาะก็เดินทางมากันเยอะมากเลยค่ะข้างหน้าเห็นเขาขายหน่อไม้คุณยายก็ขอแวะลงไปซื้อเพราะคุณยายอยากกินหน่อไม้เนาะ
เจอกัน
วงอ่ะ เป็นวงสังนั่น
ว่า มันเล็กมันยังไง นี่นี่อยู่ตัวนั้นนั่นนะ ตัวนั้นของนั่นเนี่ย
ใจอยู่ว่าว่าอยู่ต้นนั่น
มามาชิเลียไปมาคุดแม่
อปีไม่คันเล็กอปีหมักคู่ไปล่ะเขาวิดติ้นต้นไม่เคเล็กได้ว่าเขาก็หัวเป็นสังว่า
ซาลูกก็น่ะแม่
ใจใจเป็นสุข
ใจอยู่
ใจ
แม่แม่หัวมันเนี่ย
อืม
ใจมันอยาก
เขาว่าเปิ้นก็ซื้อกันกินน้ำเออว่า อากางละมาฮู้บุเนาะ
เออใจเป็นปุกเป็นปุก
นี่เปียอู้ลูกขอด้วยนะนี่เปีย
เล็กเปียอู
เอ้ย มาชิเลียพอมานี่
อยู่ที่เนื้อไม่เคเล็กว่าเขาห้องเล็กเปียอูว่าอันนี้
พ่อก็บอกว่าเป็นหนอนไม้ขี้เหล็กนะคะ แต่คนขายก็บอกว่าเป็นเล็กยาอู ก็คือก่อนมันจะเป็นผีเสื้อเนาะ ก็เด็ดมาจากต้นไม้ขี้เหล็กเหมือนกัน ก่อนมันจะเป็นไม้ผีเสื้อก็เป็นหนอนหรือเปล่าคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ อ่าก็กระป๋องน้ำนมละสิบบาทค่ะ แต่ไม่ได้ซื้อมาเพราะเรากินไม่เป็นเนาะ ส่วนคุณยายซื้อหน่อขมมาค่ะ หน่อขมเนี่ยห่อละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ซื้อมาสามห่อ คุณยายชอบกินเนาะ เอาไปเผากินก็อร่อยค่ะ หรือจะเอาไปต้มแล้วก็ไปกินกับหมักแว่ง หมักแว่งนี่เขาเรียก มะเขืออะไรคะ มะเขือเปราะหรือเปล่า มะเขือสีเขียวๆเล็กๆอะค่ะ อ่า ไปกินกับน้ำพริกหมะแว่งก็อร่อยค่ะ พอเรามีสัญญาณโทรศัพท์ เราก็โทรจองสามล้อฝั่งไทยนะคะ ให้ข้ามมารับเราที่ฝั่งพม่าเนาะ ก็นัดเวลากันเรียบร้อยเลย แต่พอเข้าไปถึงท่าขี้เหล็กรถติดมาก เอารถไปฝากไว้ที่บ้านญาติ แล้วก็นั่งตุ๊กๆสามล้อเข้าสู่ประเทศไทยค่ะ แต่ก่อนที่จะข้ามสะพานแม่สายเนาะ ก็ต้องไปทำบัตรข้ามสะพานก่อนนะคะ คิวยาวมาก อันนี้ขนาดรถเอ่อรถโดยสารนะคะ ยังไม่มาเทียบท่ารถนะคะ ส่วนมากจะเป็นรถส่วนตัวเนาะที่มากันมาถึงก่อน ถ้ารถโดยสารมาจอดนี่คิวจะยาวหนักกว่านี้อีกค่ะ กว่าจะได้นี่เกือบเป็นเป็นครึ่งชั่วโมงอะ หลังจากได้บัตรข้ามด่านมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะออกจากประเทศเมียนมา เข้าสู่ประเทศไทยค่ะ ส่วนสามล้อนะคะไปรอเราตรงที่ทำบัตรสีขาว ก่อนข้ามด่านเข้าประเทศไทยนั่นเองค่ะ ส่วนคุณยายเดินต้อยต้อยต้อยไปข้างหน้าแล้วนะคะ อากาศร้อนมากมากมากเลยค่ะ ถามคุณยายว่าร้อนไหม คุณยายบอกว่าไม่ นี่ก็นึกว่าไม่ร้อนหรอ คุณยายบอกว่าไม่นะคะ ก็คือฮ้อนเนาะ
Go to Thailand.
ปกติก็จะไปนอนโรงแรมนะคะ แต่รอบนี้ไปนอนบ้านญาติ เพราะเรานัดกันจะไปล่องแพที่แม่สวยเนาะ ไปถึงก็แน่นอนโลตัสนะคะ ที่เที่ยวสุดฮิตของแม่สายค่ะ หลายๆท่านบอกไม่เคยเห็นคุณพ่อของนินนินเลยนะคะ ก็คุณพ่อของเราคนนี้ค่ะ เสื้อฟ้าขาวเนาะ เป็นลูกชายคนเดียวของคุณยายค่ะ จริงๆเราต้องเรียกคุณย่าเนาะ แต่เนื่องจากว่าเราเติบโตมากับญาติที่เขาเรียกคุณยายตลอด แล้วเราก็เรียกตามเขาจนชินนะคะ ก็เลยกลายเป็นคุณยายถึงทุกวันนี้เนาะ
ใจกินอันกรอบก่อนเลย
กินได้ได้
เธอไม่ต้มเหรอ จะกินอันกรอบ จะกินอันกรอบเหรอน้อง
อยู่ที่ย่างกุ้งอ่ะกินแต่อันกรอบอ่ะเวลาต้มแล้วฉันรู้สึกมันมันเปื่อย
นั่นน่ะถึงเมื่อนั้น
เป็นฟองเต้าหู้เอาต้มกับหวานอยู่แต่น้ำมันเจอน้ำจะกินกันไหม
อืม
และก็มีหลายๆท่านถามถึงคุณแม่เนาะ คุณแม่เสียตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ ตั้งแต่นี้อายุห้าขวบ เนนๆก็อายุประมาณหนึ่งขวบสองขวบเนาะ โตมากับคุณยายค่ะ ก็เลยสนิทสนมกับคุณยายมากนะคะ ก็เป็นเหมือนคุณแม่เราคนหนึ่งนั่นแหละนะคะ รอบนี้ไม่ได้นั่งกับเราเนาะ ไปนั่งกับญาติฝั่งโน้นนะคะ ก็จะแอบคอยมองมองมองมาทางเราประจำนะคะ สงสัยคงคิดถึงเรา นี่นี่คุณยายจะมองตลอด คอยมองตลอด เอ๊ะ เด็กๆเขากินอะไรยังไง
ได้เรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้มากินนานมากแล้วนะคะ สี่ห้า ปีได้เนาะ พอได้กลับมากินอีกครั้งหนึ่งก็อร่อยอยู่ค่ะ ก็มีน้ำซุปรสใหม่ด้วยนะคะ แจ่วฮ้อนเนาะ โอเคค่ะ ก็คลิปหน้านะคะ เราจะพาคุณยายไปล่องแพเปียกที่แม่สวย เล่นสงกรานต์ที่เมืองไทยก่อนเพื่อนค่ะ ไปวันที่หกเลยเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงด้วยนะคะ วันนี้ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ